สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ มานะคะ บอกแม่แม่นะคะ เล่ากะว่ามามีนะคะ ไม่กินอาหารนะคะ อาจจะมีนะคะก๊อกที่สองนะคะ มามีของเราอาจจะท้องเสียอีกรอบหนึ่ง จะเป็นเดือนหรือกินกี่วันแม่รักก็การันตีไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ มามีไม่กินหญ้านะคะ กินได้แค่กิ่งไม้นะคะแม่แม่ โชคมงคลบอกว่าผมก็กินแต่กิ่งไม้กับแม่ผมเหมือนกัน เด้อ ผมก็กินกิ่งไม้ได้นะคะ ผมก็เล่นกิ่งไม้ เรียนรู้กับแม่เร็วมากนะคะแม่แม่ เขาพยายามจะเอาตัวรอดดู <laughs> จะกลายไปเล่นอะไรล่ะลูก ระวังไม้ด้วยนะคะผม ระวังไม้หน่อยครับผม ระวังหน่อยครับผม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวโตหนูได้กิน <laughs> ผมจะหักไม้เหมือนแม่ฟ้าเหรอ กลัวนะเนี่ย กลัวนะ ยายรักกลัวนะลูกระวังหน่อย ระวังหน่อย อืม ผมกินได้ทุกอย่างกับแม่ฟ้าครับผม เดือ ไม่ แม่ฟ้าเริ่มกินกิ่งไม้ แล้วแม่รักก็ต้มสมุนไพรนะคะ อาบให้นะคะ สายฟ้าด้วยเนาะนะคะ แม่ๆ เพราะว่าหลายๆอย่าง ทำหลายๆวิธี <laughs> ดูเด็กดื้อนะคะ แม่ๆ แม่รักก็จะมีรอยยิ้มนะคะ กับเด็กดื้อนี่แหละเนาะนะคะ แม่ๆ ถ้ามีแต่มามีนะคะ แย่มากเลย รอยยิ้มแทบจะไม่มีให้เลย พายน้อยก็ยังชั่วหน่อยที่นะคะ สร้างสีสันและรอยยิ้มให้แม่รัก โอ้ อะไรอีกล่ะลูก อะไร นี่เด็กนะคะ ให้สีสัน <laughs> โอ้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  เด็กใครวะ เด็กใครเนี่ย เด็กแม่ฟ้าครับผม เขาจะพยายามวิ่งชนแม่รัก ให้ออกบ้านผมไปเลย ให้ออกบ้านผมไปเลย ไม่ไป ไปหาแม่ฟ้าดีกว่าวะ ไปหาแม่ฟ้าดีกว่า <laughs> น่ารักมากนะคะ <laughs> เออ เอ้ย เอ้ย อุ้ย แม่แม่เวียนหัวกันหรือเปล่าเนาะ แล้วก็แม่รักวิ่ง วิ่งตามพายน้อย ก็มีพายน้อยนะคะ ที่สร้างสีสันให้แม่รักมีรอยยิ้มบ้างเนาะ บางครั้งก็ทุกข์จน <laughs> เพราะว่ามามีของเรา จะท้องเสียฤดูนี้นะคะ ทุกปี ถ้ามีก๊อกแรกต้องมีก๊อกสอง ถ้าก๊อกสองไม่หยุดก็มีก๊อกสามเนาะนะคะแม่แม่ พอดีขึ้นพอได้กินอาหารพอเริ่มมีนะคะ กำลังขึ้นนะคะ ก็มาท้องเสียอีกรอบหนึ่ง ไม่กินหญ้าแล้วนะคะ ตอนนี้มามีไม่กินหญ้านะคะ กินได้แค่กิ่งไม้ มามีของเราสู้ๆทรหดอดทน ใช่ไหม เมื่อวานนะคะ มามีของเรายังอาการดีอยู่เนาะนะคะ แม่แม่กินหญ้ากินอะไรตามปกติแล้วเนาะนะคะ วันนี้นะคะแม่รักตั้งการนะคะ คิดนะคะ และความหวังว่าวันนี้นะคะ พายน้อยคงจะได้กินอึแม่เนาะนะคะ คุณแม่แต่แล้วก็หมดหวัง ไม่ได้ทาน เพราะว่ามามีกลับมานะคะ มากินกิ่งไม้นะคะ อาจจะท้องเสียอีกรอบหนึ่ง ความหวังอันน้ออัน ความหวังมากมายของแม่รักเนาะ <laughs> ก็หมดไป เพราะว่าแม่รักอยากให้พายน้อยได้กินอึแม่เขาจะได้ขึ้นตัวเร็ว เขาไม่ได้กินอึแม่มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะนะคะแม่แม่ เริ่มเริ่มซูบลง ก็เริ่มซูบลง แต่เขาก็ยังอารมณ์ดี พอให้แม่รักได้รอยยิ้ม รอยยิ้มนะคะแม่แม่ค่ะผม ดูเขาเล่นนะคะคุณแม่ อืม โอ้ย ระวังหน่อยลูก ระวังหน่อยครับผม ระวังหน่อยครับ เล่นระวังหน่อยครับผม ระวังหน่อยนะ ระวังหน่อย เออ ขาหลังเตะเลยลูกเตะเลย เออ เออ โอ้โห เตะเลยครับผม เตะเลย นี่ไง <laughs> โอ้โห อันนี้ไง เอาอีกที อีกที อีกทีได้หรือเปล่าครับผม ได้ไหมครับผม อู้ นี่ไง ผมทำไมผมจะทำไม่ได้ นี่ไง ผมทำได้แล้วนะคะ ทั้งกลัวทั้งอยากเล่นเนาะนะคะ แม่ๆเด็กน้อยนะคะ ไว้น่ารักน่าชังนะคะ แม่ๆเหมือนเขารู้เรื่อง อืม อืม นี่ไง โอ้ <laughs> ติดขา ติดขา ช่วยด้วย ช่วยด้วย แม่ฟ้าช่วยผมด้วย ไม่รัก อ้าว แม่ฟ้าไม่ต้องเล่น แม่ฟ้ามาครับ แม่ฟ้าครับ แม่ฟ้า อย่ายุ่ง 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 ฟ้า ครับผม ดูดีพายน้อยไม่เห็นแหละเกเรเลย มามิเกเร มามี เออ กินไปสิลูก กิ่งไม้เยอะแยะ แม่แม่รู้ไหมคะว่านะคะ มามีของเรากินนะคะ กิ่งไม้เขากินแค่เปลือกเนาะนะคะ ก็นะคะ แกนในยังอยู่นะคะ ก็เป็นฟืนให้แม่รักนะคะ เอาไปต้มยาให้เขานั่นแหละนะคะ ทุกอย่างนะคะ มีประโยชน์นะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็นะคะ เปลือกมามีกินนะคะ แล้วก็แก่นในนะคะ แม่รักก็จะเป็นนะคะ ฟืนต้มยาให้นะคะ มามีของเรานะคะ คุณแม่นี่นะคะ ข้อแก่นนี้นะคะ เอาไปต้มนะคะ เป็นฟืนได้เนาะนะคะ แม่แม่ ดูเด็ก เออ ระวังโซ่ลูก ระวังโซ่ ระวังโซ่นะครับ ท่านะคะ โอ้ มามี มามี ฟ้าจ๋า หนูจ๋าไม่สวยเลย สวยๆหน่อยครับผม ฟ้าจ๋า เขายืนบังคับให้ลูกเขากินนม อันนี้ก็ไม่รู้อะไรติดคอ อ้าปากหวอเลย กำลังล้วง <laughs> ล้วงออกมาหรือยังล่ะลูก ล้วงออกมาเร็ว ล้วงออกมาเร็ว อยากให้ลูกกินนม ทำท่าไหน <laughs> เปิดท่าไหน ผมก็ไม่สน แม่ฟ้า ผมเปิดท่าไหนผมก็ไม่ฝน ไม่สน ดูนะคะ มามีนะคะ พยายามนะคะ เปิดขา อาให้นะคะ ผายน้อยกิน <laughs> ก็ไม่สนค่ะผมไม่สน แม่กินไปเหอะ ผมไม่กินแล้วนม ผมจะโตแล้ว ดู ไส้เดือนน้อยก็ออกมานะคะแม่แม่ เออ มามีของเราก็นะคะ รักลูกเขามากเนาะนะคะ พยายามให้นะคะ ลูกของเขากินนม แต่มามีโสมโสม ดูท้องตรงนี้ยบหมดเลย เนาะ เหมือนพายน้อยเลย มามีตอนนี้นะคะ หุ่นเหมือนพายน้อยนะคะ ไม่ใช่พายน้อยเหมือนหุ่นแม่เนาะนะคะ แม่แม่เหมือนมามีนะคะ ตอนนี้นะคะ หุ่นเหมือนพายน้อยเลยนะคะ แม่แม่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าพายน้อยเหมือนหุ่นแม่เนาะนะคะ คุณแม่ เพราะว่านะคะ มามีอ่าน้ำหนักลดเยอะนะคะ คงจะลดเยอะนะคะ จนจนมีพุงนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ เหมือนพายน้อยเลยมามีนะคะ ลดลงนะคะ เหมือนกัน เราจะขออนุญาตออกไกลๆเนาะนะคะ เพราะว่ามามีตอนนี้นะคะ เขาก็นะคะ อาจจะอารมณ์ไม่ดีค่อยเท่าไหร่เนาะนะคะ กลัวโดนลูกหลง เพราะว่าแม่รักอยู่ในในบ้านของมามีของเราด้วย เออดูพายน้อยนะคะ แกะกินกิ่งไม้ได้นะคะ ผมผมแกะได้แล้วครับ เขาหัดเรียนรู้นะคะ กับแม่ของเขาเก่งมากนะคะ แม่แม่แม่แกะยังไงเหยียบยังไง ผมทำเป็นกับแม่หมดเลย แม่กินอะไรผมก็กินได้ เหมือน เหมือนพายน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ เรียนรู้นะคะ เหมือนนิสัยนะคะ ของมามีตอนทรหดอดทนเวลาเขาท้องเสียอย่างเงี้ยนะคะ มามีของเราอดทนมากนะคะพายน้อยก็เหมือนจะเป็นเช่นนั้นแล้วเนาะนะคะ คุณแม่อดทน พยายามจะกินอะไรได้ก็จะกินนะคะ เห็นไหมคะแม่แม่ผมพยายามจะกินอะไรได้ผมก็ต้องกินเพื่ออยู่รอดนะคะ เพื่อความอยู่รอดเนาะนะคะแม่แม่แม่รักก็คิดว่านะคะพายน้อยนะคะ ก็คงจะ อ่าทรหดอดทนเหมือนมามินะคะ สายฟ้าเลย ใช่ไหมคะผม สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยผมอดทนแค่ไหน ผมแอบทนที่หนึ่งเลย เออ ได้ทุกอย่างนะคะแม่ๆก็ดีเนาะนะคะ เขาได้เรียนรู้กับแม่ เขาไม่ซนนะคะ แม่พากินอะไร เขาก็จะกินอันนั้นนะคะ ปกตินะคะ ช้างขนาดนี้นะคะ จะไม่เรียนรู้กับแม่จะวิ่งเล่นนะคะ ตามภาษาของเขา แต่พลายน้อยนะคะ จะเรียนรู้กับแม่ทุกอย่าง ที่เขาพอที่จะเรียนรู้ได้นะคะ กินอันนี้ได้ไหม ผมกินได้ครับผม เขาเหมือนจะบอกแม่ว่า ผมกินได้เนาะนะคะ แม่แม่ เหมือนเด็กของเรานะคะ อันนี้กินได้ไหมลูกกินได้ครับนะคะ ก็เหมือนพลายน้อยนี่แหละนะคะ แม่ผมกินอะไรผมก็กินได้ครับไม่ต้องห่วงผม ผมช่วยเหลือตัวเองเป็นอะไรประมาณนี้เนาะนะคะแม่แม่แม่รักยอมรับว่าพลายน้อยนะคะทรหดนะคะ แข็งแกร่งเหมือนมามี เพราะว่านะคะสายฟ้านี่นะคะ เป็นช้างที่ ป่วยบ่อยมาก แล้วก็นอนโรงพยาบาลบ่อยมากทุกอย่าง ไม่ใช่ว่า แม่รักอนามัยจัดเนาะนะคะแม่รักเห็น เห็นสายฟ้านี่แหละนะคะ ป่วยบ่อยนะคะ เข้าโรงพยาบาลบ่อยนะคะ ทุกอย่าง ถ้าสายฟ้ากินไม่ได้แม่รักจะไม่ให้กิน ถึงจะอร่อยขนาดไหนนะคะแม่ๆก็คือยอมรับ ไม่ใช่ว่าแม่รักอนามัยเนาะนะคะ ก็พอเขากินเข้าไปแล้วไม่สบายป่วย คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือแม่ขวัญนี่แหละนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้นะคะ ช่องนะคะสายฟ้า Elephant ด้วยนะคะ ฝากด้วยเนาะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ดูตอนนี้เขาบังคับให้ลูกกินนม <laughs> พายน้อยบอกว่าผมไม่เอาผมแม่เหนื่อยพอแล้วนะคะ <laughs> จะทางขารอนะคะ จะผลักมาขนาดไหนผมก็ไม่เอาแม่เหนื่อยแล้ว ผมผมช่วยเหลือตัวเองได้ <laughs> เนาะนะคะแม่แม่ดูท่านะคะมามีผักให้นะคะพายน้อยกินนมนะคะ ใช้ทั้งขาผลักทั้งมือผลักเนาะนะคะแม่แม่ เออระวังหน่อยลูกระวัง ก็ลูกยังไม่หิวครับผม ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ผมหิวผมกินเองนะคะ พยายามเนาะความพยายามก็สำเร็จนะคะพลายน้อยก็กินนมได้